ไข่ไก่อะไรอยู่ตรงนี้นี่ แม่มันหายไปไหน สงสัยหมามันกัดแล้วนี่ เห็นแต่หมอยมันนี่ แต่ขนมันเต็มไปหมดเลยนี่ โอ้ ไก่ราวะ หมากัดไก่แล้ว โบยมีกราบเองเจ้า นี่ครับ เห็นแต่ขนมันเลยนี่ เต็มไปหมด โอ้ รองเท้าก็ขโมย ไก่ก็กัด หมาใครครับ รับผิดชอบด้วย กัดคาบไปไหนแล้วนี่ เห็นแต่ร่องรอย หมามันไข่อยู่ในคอกวัวครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็กกไข่ของมันอยู่นี่ ปรากฏว่าหมามาคาบเอาไปแล้ว ถูกเลย ยับเลย ยับเลย ทำไงดีนี่ ไปหาไก่ที่ไหนเจอนี่